ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุก <coughs> เอาใหม่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกมก็อดซิลล่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็อดซิลล่า เอ้ยอยู่กับเกม แป๊บแป๊บแป๊บ ถามเองก็อดซิลล่าโอ้ยดูหนังก็อดซิลล่ามากไป โอเคนะครับวันนี้อยู่เกม Gorilla Simulator นั่นเองโอเคนะฮะการจำลองเป็นก็อดซิลล่า จำลองเป็นกอริลล่า โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับรายการ Steve Family หรือ Steve Family นะอยู่ผมโบ๊ทคุงนะฮะโอเคครับวันนี้เราจะมาเล่น เกม Godzilla อ้าย เอ้ยเอ้ยไม่เอาไปเรียกถูกเนี่ย ดูเกม Gorilla นะครับ Simulator นะฮะเกมจำลองเป็นกอริลล่านะฮะไม่ใช่ก็อดซิลล่านะครับ เฮ้ย เว้ยแหว ดิเพดิอืมอืม นี่เห็นไหมก็อดซิลล่าตรงไหนมันกอริ เห็นไหมครับ จำลองเป็นกอริลล่าเฮ้ยจึ๊กคือสวัสดีจ้า เฮ้ยปล่อยถังเลยกอริลล่าของจริงมันปล่อยถังได้เหรอวะ ปล่อยไม่ได้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหยิงยิงยิง เออ ไหนเรายิง วิ่งเข้าไปมือมันเลย โอ้คือลังแบบตูมโอเคมันกอริลล่า ถ้ามันเป็นกอริลล่ามันปล่อยไม่ได้นะ ปุ้ม โอ้เห็นแต่เงา นายอยู่ไหน โอเคคลิก คลิกซ้ายเพื่อยิงถังครับ โอเคปะเฮ้ยอย่าเดินลบ คลิกขวา เอาไป โอ้น้ำลายเต็มปากแล้ว กระเด็นติดไม้หมดแล้วเมื่อ โอเคฮะเราดูมันทำอะไรได้เออจะ ไล่ฟ้าก็ตดได้ โอ้ ถือว่าสวยครับโมเดลสวยมาก นะครับ ปะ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  กอริลล่ากอริลล่า ว้าวว้าเจ๊ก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  อืมมันไม่ลองอย่างนี้ดีกว่า หัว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 ยิง กลายเป็นลิงโอ้โหกลายเป็นลิง ร้องเหรอร้องเหรอ เอาร้อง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 เหรอ มันอยู่สปอต ทั้งเมืองต้องกลายเป็นลิง อ่า เป็นลิงไปแล้วข้ามหนนข้ามหนนข้ามหนนนะฮะข้ามหนนนะข้ามหนนนะ โอ้ โอ้ดูหน้าครับ ท่านผู้ชมดู สงครามข้าคือเจ้าพ่อลิงอาเจ้าพ่อกอริลลา ตดตดตด โอ้ เกมนี้ไม่มี option ให้ปรับเสียงด้วย ดูตัวมันลอยวิว อะไรเนี่ยโอ้ยอะไรวะ เดินมาชนแล้วก็ระเบิดใส่ผมเลย ยิงยิงดีไง เฮ้ยตูมหลบได้หลบได้หลบเวฟ ทำไม่ได้ต่อฮะ มันจะการทำให้คนไปนี่เดี๋ยวลองตดใส่คนสิ โอ้โอ้เฮ้ยอะไรนี่อะระเบิดอะอ้าว มัน เกมมันจะหาเนื้อหาจากอะไรวะเนี่ยเอ้าเอาดีเอาดีเอาดี จะวิ่งชนกับป่าแล้วตู้มันเหมือนวิ่งชนกอริลลา นี่นี่นี่เป็นกอริลลาหมดทั้งเมืองเป็นกอริลลาหมดเออ โอ้ อ้าตดนี่นะรู้ว่าตัวเราอยู่ไหนตัวอยู่ไหนวะ ตัวเราอะ เฮ้ยตัว บักตัวหายเลย รีรี respawn respawn เอาใหม่เอาใหม่ ไหนวะ บ้านสวยเนี่ยบ้านเนี่ยสวยมากอ่ะ แบบดูเดินดูเดิน สวัสดีช่างตีเหล็กเหรอสวัสดีเราคือกอริลลา สวัสดีครับเฮ้ยมีบ้านมีบ้านมีบ้าน ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม แบบแบบ แบบไม่ได้ไม่สนไปแล้วอีดำ โอ้โอ้จิ๊กจิ๊ก ฮ่าฮ่า กอริลลา พอพอดีเสียงหายแล้วครับแบบเล่นได้ อะไรประมาณนี้นะฮะเสียงเสียงเสียงโอเคแล้วครับ เสียงแหบไปนานนะตอนนี้ยังไม่แบบหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้โอเค เรามาเริ่มกันต่อ อีอี กำกำโทษ อีอีกำ โทษทำไมตดต้องเป็นสีเขียวอย่างนั้นสวัสดีกลุ่มคนผู้น้อยใหญ่ข้าคือกอริลลาผู้สื่อแตะ เกมมันจะเอาเนื้อหาจากอะไรเนี่ยครับ ฟิวชั่นกันฟิวชั่นฟิวชั่นจะไปไหนจะฟิวชั่นกันนายเรามาฟิวชั่นกันเร็วจะไปไหนมาตุ๋ยที ไม่ให้อ่ะไม่ให้ไม่ให้ตุ๋ยใช่ไหม ไม่ต้องกระเด็นมาหาเราอย่า เราสำรวจเดินดูเมืองครับว่าเมืองนี้แบบมีอะไรแบบสวยงามไหมเราแบบว่ามาจำลองเมืองนะฮะ เนี่ยจำลองดูดูเมืองนะเป็นกอริลลาเฮ้ยอย่าทำร้ายผู้คนอย่าทำร้ายผู้คน มาฟิวชั่นกับฉันเออ เอาอีกแล้ว เออ ตัวยังไม่ นี่ตัว ตัวเราอยู่ไหนเนี่ยครับ อ้าว บักเกมแม่งบัก ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะไปแล้วครับไปแล้วไม่เล่นแล้ว ระเบิดมันดินเออเฟรมเลตเออเออ บ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย